ทำนายราศีปีกุนในปีพ.ศ. 2564 ธาตุประจำปี 2564 ก็คือธาตุโลหะ ราศีปีกุนเป็นราศีลำดับที่ 12 เป็นลำดับสุดท้าย ในราศีปีเกิดของจีน ธาตุประจำราศีปีกุนคือธาตุน้ำ ทิศประจำราศีปีกุนคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตำแหน่งของราศีปีกุนคือ 307.5 องศา ถึง 337.5 องศา ฤดูประจำธาตุของราศีปีกุนก็คือ ฤดูใบไม้ร่วง ทิศมงคลของคนที่เกิดในราศีปีกุนคือทิศเหนือ ทิศตะวันตก สีประจำราศีปีกุนคือสีดำ สีน้ำเงิน สีฟ้า และสีคราม สีประจำธาตุในปี 2564 คือสีขาว สีเงิน และสีทอง พื้นดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีปีกุน คนที่เกิดในราศีปีกุน เรียบง่าย มีเสน่ห์น่ารัก น่าคบ สุภาพอ่อนโยน มองโลกในแง่ดี ใจกว้างและมีน้ำใจ รักการบริการ เข้มแข็งทรหดอดทน ทำการงานรวดเร็วทันใจ เป็นคนยิ้มเก่งพูดน้อย เจ็บแล้วจำ ทำอะไรไม่ค่อยจะมีพิธีรีตอง ก้าวหน้าในอาชีพการงาน ชอบอาสาเจ้านาย พร้อมสละความสุขส่วนตัวเพื่อผู้อื่น คนที่เกิดในราศีปีกุนเป็นคนที่กินจุกกินจิก ไม่มีความกังวลใจในเรื่องของที่อยู่อาศัย เกิดที่นี่มักไปได้ดีที่อื่น คู่สมพงษ์ในดวงชะตา คู่อุปถัมภ์ของคนราศีปีกุนก็คือคนราศีปีขาน คู่รักคู่ใคร่ของคนราศีปีกุนก็คือคนราศีปีมะเมีย และราศีปีจอ คู่หูของคนราศีปีกุนก็คือคนราศีปีเถาะและปีมะแม่ คู่ทุกข์คู่ยากของคนราศีปีกุนคือคนราศีปีขาน คู่กัดของคนราศีปีกุนก็คือคนราศีปีมะเสง คู่สมพงษ์ทางด้านธุรกิจสามารถร่วมหุ้นลงทุนร่วมกันได้ คือคนราศีปีเถาะและคนราศีปีมะแม่ ตัวอย่างอาชีพที่เหมาะกับคนราศีปีกุล คนราศีปีกุลนั้นฉลาดหลักแหลม ค่อนข้างเจ้าระเบียบ มีวินัย ชอบวางแผน สามารถแก้ปัญหาได้ดี อาชีพที่เหมาะสมเช่นนักวิเคราะห์ นักวิจัย นักฟิสิกส์ นักเคมี ตำรวจสืบสวนสอบสวน ทนายความ ทีมฝึกนักแสดงนักการเมือง อัยการ เจ้าของธุรกิจ ประมง คมนาคมขนส่ง เครื่องดื่มอาหารทะเลเป็นต้น อาหารที่ควรรับประทาน กระท้อน ส้ม มะปราง มะกอก สับปะรด มะดัดมะนาว มะม่วง กระเทียมดอง ขี้เหล็ก ยอดมะขามอ่อน ดอกแค มะเขือเทศ ผักใบเขียวทุกชนิด ต่อไปจะเป็นการทำนายรายเดือนของคนที่เกิดในราศีปีกุล เดือนมกราคม เดือนนี้คนที่เกิดในราศีปีกุลจะมีโชคลาภ จะได้เงินแบบฟุกๆ จะมีโชคจากเพศตรงข้าม ชะตาชีวิตดีมาก การงานมีความเจริญ รุ่งเรือง มั่นคงดี ธุรกิจที่ลงทุนจะประสบกับความสำเร็จ มีโชคด้านการเงินที่ดีเยี่ยม จะมีโอกาสได้ซื้อบ้าน หรือได้ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยให้ดีขึ้นกว่าเดิม แต่จะมีปัญหาหรืออุปสรรคบางเรื่องเกิดขึ้น แต่ก็สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ ช่วงนี้ให้ระวังคนในครอบครัวผู้สูงอายุหรือตัวเองจะเจ็บป่วยสุขภาพไม่ดี ความรักในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องคำพูดที่อาจจะไปกระทบใจคนข้างกาย คนโสดให้ระวังจะมีปัญหาชู้สาว ทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดในราศีปีกุลคือทิศเหนือและทิศตะวันตก เวลาที่เป็นมงคลคือ 3:01 น.ถึง 5 นาฬิกา 21:01 น.ถึง 23 นาฬิกา เดือนกุมภาพันธ์ เดือนนี้คนที่เกิดในราศีปีกุลดวงชะตาตกต่ำ เศรษฐกิจฝืดเคือง จะวิตกมากกับปัญหาของผู้ร่วมงานที่ไม่เชื่อฟัง จะมีการทะเลาะเบาะแว้งผิดอกผิดใจกับเพื่อนฝูง และคนใกล้ชิด ถูกตำหนิติเตียน ถูกกดดันจากภาระหน้าที่การงาน มีอุปสรรคและปัญหาความยุ่งยาก มีการโยกย้ายหรือออกจากงาน การเงินจะมีเหตุให้เสียเงิน มีเรื่องต้องใช้จ่ายมาก ระวังเป็นหนี้เป็นสิน ควรบริหารจัดการการเงินให้ดี หากใครมาหยิบมายืมในช่วงนี้จะไม่ได้คืน การลงทุนที่เกี่ยวกับธุรกิจจะมีความเสี่ยงสูง ความรักถึงแม้จะมีความเคร่งเครียดทำให้มีปัญหาภายในครอบครัว แต่ก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้ คนโสดมีแนวโน้มจะผิดหวังและเสียใจ เดือนมีนาคม เดือนนี้คนเกิดในราศีปีกุลดวงชะตาค่อยๆฟื้นตัวอย่างช้าๆ ชีวิตครอบครัวอบอุ่นและมีความสุข ท่านที่เกิดปีกุลในเดือนนี้ชีวิตจะประสบความสำเร็จในทางที่ดี มีความก้าวหน้าในธุรกิจหน้าที่การงาน ปัญหาต่างๆจะทุเลาเบาบางลง เป็นช่วงเวลาที่ดวงขึ้น จะทำอะไรล้วนประสบกับความสำเร็จ ถ้ามีคดีความมีแนวโน้มที่จะชนะหรือผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ การเงินจะมีเพื่อนหรือคนที่รู้ใจเข้ามาช่วยเหลือ หากทำธุรกิจการค้ามีการลงทุนจะประสบกับความสำเร็จ ความรักในช่วงนี้มีปัญหาเรื่องการเงิน จากหน้าที่การงานหรือจากผู้ใหญ่ในครอบครัว คนโสดต้องเหน็ดเหนื่อยเพราะมีคู่แข่ง เดือนเมษายน เดือนนี้คนที่เกิดในราศีปีกุลดวงชะตาดีมาก มีโอกาสจะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุข มิตรสหายและผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือ ชี้ช่องทางที่ดีให้ คอยให้กำลังใจและความช่วยเหลือ ระวังเดือนนี้อาจจะมีความสูญเสียหรืออาจจะมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยต้องดูแล แต่ปลายเดือนจะพลิกกลับมาโชคดีในเรื่องของการเงิน การเงินที่มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จและมีรายได้ดี ความรักหากมีปัญหากันทะเลาะกันมาก่อนก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ และกลับมามีความรักที่สดชื่นเหมือนเดิม คนโสดในช่วงนี้สมหวังได้เจอคนที่มีอายุและฐานะดี ทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดในราศีปีกุลก็คือทิศเหนือและทิศตะวันตก เวลาที่เป็นมงคลคือเวลา 3:01 น.ถึง 5 นาฬิกา 21:01 น.ถึง 23 นาฬิกา เดือนพฤษภาคม เดือนนี้คนที่เกิดในราศีปีกุลยังมีความโชคดีอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่มากนัก เดือนนี้จะมีปัญหาการเงินบ้างเล็กน้อย ให้ระวังอาจต้องสูญเสียสมาชิกภายในบ้าน เพราะดาวอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี ดังนั้นปัญหาชีวิตจึงมีความสับสนวุ่นวายเกี่ยวกับตนเองและผู้ใหญ่ในบ้าน อาจมีเรื่องของความเจ็บป่วย การโยกย้าย เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ส่วนด้านการเงินถึงแม้จะมีการใช้จ่ายเงินหรือต้องลงทุนเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นกลับคืนมาได้ ความรักจะเกิดปัญหาเพราะเหตุของคำพูดและใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล คนโสดจะเกิดเรื่องชู้สาวทำผิดศีลธรรม เดือนมิถุนายน เดือนนี้คนที่เกิดในราศีปีกุลดวงดาวอยู่ในตำแหน่งที่ดีมาก แต่ไม่มีโชคทางการพนัน แต่จะประสบกับความสำเร็จกิจการงานราบรื่น มีความก้าวหน้าได้รับเกียรติ ได้รับรางวัล เหมาะกับการขยายหรือเปิดกิจการใหม่ๆ การค้าการลงทุนดีมีกำไร ความรักมีปัญหาแต่สามารถปรับความเข้าใจกันได้ แต่ให้ระวังเรื่องคำพูดคำจาที่ตรงเกินไปหรือแข็งกระด้างเกินไป คนโสดมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรัก เดือนกรกฎาคม เดือนนี้คนที่เกิดในราศีปีกุลการเงินไม่ค่อยดีจะมีปัญหาด้านธุรกิจ แต่หน้าที่การงานจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ช่วงนี้เหมาะกับการศึกษาและการวางแผนวางโครงการ ในเดือนนี้สิ่งที่หวังที่รอคอยอาจจะไม่เป็นผล มีความร้อนอกร้อนใจ เสียเงินกับการเดินทางหรือการซ่อมรถ การเงินในช่วงนี้มีภาระที่ต้องใช้จ่ายสูง อาจเกิดปัญหาหนี้สินในอนาคต ความรักปัญหาที่เกิดจากการเงินทำให้การดำเนินชีวิตมีความขัดข้อง และขัดแย้งกัน คนโสดมีโอกาสเสียใจและผิดหวัง เดือนสิงหาคม เดือนนี้คนที่เกิดในราศีปีกุลจะมีรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือย หรือมีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายสูง ระวังการเป็นหนี้เพิ่ม การลงทุนในเดือนนี้มีความเสี่ยง ทำธุรกิจควรระวัง จะประสบกับสภาวะความเสียหาย ความรักในช่วงนี้มีปัญหากันบ่อย เพราะใช้อารมณ์ คนโสดระวังจะไปแอบรักคนที่เขามีเจ้าของ เดือนกันยายน เดือนนี้คนที่เกิดในราศีปีกุลดวงชะตาอยู่ในจังหวะที่เป็นขาขึ้น หน้าที่การงานประสบกับความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากบุคคลภายนอกบริวารเจ้านายหรือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริม การเงินยังไม่ฟื้นตัว ชีวิตครอบครัวและธุรกิจอยู่ในเกณฑ์ดี ระวังอย่าไปค้ำประกันให้ใคร เพราะจะเป็นผลเสียต้องชดใช้แทน คนโสดมีแนวโน้มจะสมหวังและพบกับคนที่ถูกใจ เดือนตุลาคม เดือนนี้คนที่เกิดในราศีปีกุลยังไม่ดีขึ้น จะพบกับอุปสรรคและปัญหาทั้งที่บ้านและที่ทำงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสับสนวุ่นวายและหดหู่ ต้องระวังปัญหาความยุ่งยากความเสียหายต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรม อบายมุขต่างๆจะนำความเดือดร้อนมาให้ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานหรือออกจากงาน และให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ อุบัติเหตุเลือดตกยางออก ที่มาจากความประมาทความใจร้อน การเงินการค้าขายการติดต่อการลงทุนต้องระวังเรื่องความผิดพลาดเสียหาย มีเรื่องต้องใช้จ่ายมาก เสียเงินบ่อยๆ เก็บเงินไม่อยู่ ความรักจะเกิดความผิดพลาดมีเรื่องร้อนอกร้อนใจ และมีโอกาสทำผิดศีลธรรมนอกใจคนรัก คนโสดระวังจะเสียใจเพราะถูกหลอกให้รัก คนเกิดในราศีปีกุลห้ามเดินทางไปสู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันตกเฉียงใต้ เวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ 9:01 น.ถึง 11 น.
เดือนพฤศจิกายน เดือนนี้คนที่เกิดในราศีปีกุลการเงินจะดีขึ้นแต่จะมีปัญหาจุกจิก โชคลาภในเดือนนี้ดี เดือนนี้อาจจะได้รับข่าวดีจะมีผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูค้ำจุนช่วยเหลือ ปัญหาต่างๆในหน้าที่การงานจะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดี ศัตรูที่คิดร้ายจะกลายเป็นดี ความรักจะเกิดความขัดแย้งขึ้นในครอบครัวด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ คนโสดในช่วงนี้ความรักไม่ดีมีปัญหาชู้สาว เดือนธันวาคม เดือนนี้คนที่เกิดในราศีปีกุลดวงชะตาขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย มีความเครียด มีความกดดันเนื่องจากภาระการงาน แต่แก้ไขได้ ช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำการเงินไม่ดี หากใครขอยืมเงิน ก็จะไม่ได้คืน ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่สมหวังหากมีปัญหาหรือมีความขัดแย้ง เพราะความเครียดจากหน้าที่การงาน หรือปัญหาเรื่องการเงิน จะสามารถคลี่คลายหรือปรับความเข้าใจกันได้ คนโสดมีแนวโน้มจะสมหวังเรื่องของความรัก จบคำทำนายสำหรับคนที่เกิดปีกุล ขอให้รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ
เลิศค่ะ
Krulex channel นะคะ กดติดตามกันหน่อย หลากหลายสาระไม่น้อย ฝากช่องหน่อยนะคะ